เออสุมค่ามาสุมค่า พบยากันดังเขา Aung Phoo Lu ทางกำเนาะ หามันนี่ก็ การแทงมันเหมือนแทงวันหนึ่งค่ะ การในเศร้าๆเขาเนาะ ออกมา กลางวันก็เทแหกออกค่ะกระหน่ำผ้ากองงืบขนองคำว่าฝนตกทั้งคืนค่ะ เสียวคออารมณ์ท้องหิวๆก็ นี่ค่ะ <coughs> ตรงหน้านี่ค่ะเนาะอะไรเกี่ยวนะนะหันก็จะถึงเมืองเขาเนาะเมืองใต้ค่ะเนาะ เมืองใต้เขาได้ตึกได้อ่านได้ซ้อมได้ผูกเขาเนี่ยนะ ค่ะ ในได้เหตุการณ์เหตุการณ์เขาน่า ในคันนี้ จ้างได้เติมได้แถมน้ำมันเขาอะน้ำมันเครื่อง เตกว่าฉีดยานะครับเนาะเอาค่ะ ทางน้ำมัน ค่ะค่ะสูงค่ะ